ดีครับ วันนี้พ่อคำเพชรก็พามาชมวิวแม่น้ำโขงตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆ ครับเนี่ย ประมาณโมงครึ่งครับ 7 โมง 40 นาทีเนาะ ประมาณตอนนี้เนาะครับเนี่ย ชมวิวกันครับผม นี่ละ รอเบิ่ง นี่ต้นไม้เนาะ ต้นมะขามใหญ่นี่พี่น้อง นี่ต้นไม้ใหญ่เนาะ ชมวิวกันครับ ตอนนี้พ่อคำเพชรก็เดินลงท่าโขง เดินลงท่าครับผม ลงนี่ก็ได้เนาะ แต่พ่อคำเพชรสิพาลงทางนี้พี่น้อง ลงทางนี้ ลงไป กะชันเติบนะพี่น้องเนาะ แนมลงไปวิวข้างล่างกะสิมีแพเล็กๆ เนาะ แพขนาดเล็กนั่นแหละพี่น้อง แพบ่ใหญ่เนาะ จอดไว้อยู่ เห็นวิว โอ้ นี่เรือ เรือเพิ่นปล่อยให้ค้างโคกไว้แต่ปีกายเพิ่นเนาะ ลำใหญ่นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง เรือเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่ใช้บริการมันเนาะ <laughs> ก็ถิ่มปะไว้จั่งซี้พี่น้อง น้ำบกปะแต่ปีกายเนาะ เรือลำ ครับ นี่ย่างมานี่แล้วพี่น้อง ทาง วิวแม่น้ำโขงยามมื้อเช้าก็เป็นตาเบิ่งอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีวิวภูเขาฝั่งทางนั้นก็คือประเทศฝั่ง สปป.ลาวเนาะพี่น้อง เพื่อนบ้านเฮา ที่คุยเขียวๆ พี่น้อง ฝั่งโขงทางนั้นละเนาะ อันนี้ก็เทลงมาตามสภาพสิละพี่น้อง หนทางธรรมชาติเนาะ เที่ยวอยู่จั่งซี้คู่มื้อก็บ่ได้สับบ่ได้หยัง ก็ปีนขึ้นจั่งซี้แหละพี่น้อง ขึ้นลงคู่มื้อแบบนี้แหละพี่น้องชาวประมงเนาะ เพิ่นหาปูหาปลาตามลำแม่น้ำโขงก็อยู่จั่งซี้ละ สภาพแต่ละมื้อเนาะ ขึ้นลงเที่ยวขึ้นลงอยู่นี่ละ น้ำก็คือสิลดอยู่พี่น้องเนาะ น้ำลดอยู่ โอ้ พี่น้องเบิ่งวิว อันนี้คือวิวพื้นที่แก่งสะเลกรเนาะ ของตำบลเหล่างาม อำเภอโพธิ์ไชย จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ ก็สภาพส่ำน้ำโขงยังบ่ทันขึ้นหลายอยู่ น้ำขึ้นหลายก็สิอยู่ประมาณพี้ละพี่น้อง สละพี้ อันนี้คือทางขึ้นเนาะ พ่อคำเพชรลงมาแล้วเนาะ ซาน แบกสิ่งแบกของแบกปูแบกปลาขึ้นก็ชันจั่งซี้แหละพี่น้อง บืนขึ้นบืนลงจั่งซี้ล่ะ บ่ครับ บ่ บ่ ให้มันแดดจัก 2-3 มื้อพู้นละ เลาะมา เลาะมาไปจั่งซี้ล่ะ ก็ชมไปนำคู่มื้อจั่งซี้ล่ะเนาะ พ่อคำเพชรก็พาชมจั่งซี้คู่มื้อ เพราะพ่อคำเพชรลงมาคู่มื้อ มาเบิ่งเรือนำ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่านได้เบิ่งนำเนาะ ว่าสภาพพื้นที่ตามลำน้ำโขงบ้านพ่อคำเพชรเป็นแบบใดเนาะ แต่ละช่วงแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละหยังก็บ่คือกันเด้ วิวบรรยากาศก็แตกต่างกัน ให้ชมๆ ไปนำพี่น้องเนาะ ได้บรรยากาศไปนำ ตอนนี้พี่น้องชาวประมงกำลังยามเบ็ดยามมองอยู่ บ่ทันได้เข้าฝั่งกันเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็มี ได้ปูได้ปลาก็เอาขึ้นมาขายอยู่นี่ละ ขายอยู่นี่ละพี่น้อง เพิ่นก็รับซื้ออยู่แต่ฝั่งอะเนาะ โอ้ ก็วิวงามดีดอกยามมื้อเช้าพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ในเมืองในกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ หรือว่าต่างประเทศ ก็ได้ชมวิวนำพ่อคำเพชรจั่งซี้ล่ะไปนำ ว่าบรรยากาศแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่แต่ละอันนั้นเนาะ ก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ่ายให้เบิ่งวิวงามไปนำกันล่ะพี่น้อง นะ ชาวประมงเพิ่นได้ปูได้ปลาเพิ่นก็จอดเรือแล้ว เพิ่นยามแล้วแล้วเนาะ ยามมองยามเบ็ดเพิ่นแล้ว เพิ่นก็จอดเรือเตรียมสิขึ้นเมือบ้านแล้วล่ะ ได้ปลาก็เอาไปขายอยู่แต่ฝั่งเทิงโคกนั่นแหละพี่น้อง อยู่หม่องเพิ่นรับซื้ออยู่เทิงฝั่งนั่นเนาะ ครับ อันนี้ก็เรือใหญ่เพิ่นคือกันนี่ก็ได้ จอดตากโคกนี่ จอดข้างโคกไว้นี่พี่น้อง <laughs> น้ำบกปลา น้ำบกเร็วหลาย เอาลงนำบ่ทันพี่น้อง ก็เลยจอดข้างโคกไว้ เรือลำบักใหญ่เนาะ เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิพาไปเบิ่งเรือพ่อคำเพชรเนาะ ครับ ไป ครับ ก่อนสิไปฮอดเรือพ่อคำเพชรก็ข้ามนี่ซะก่อนพี่น้องนี่ ข้ามนี่ไปเนาะ นี่แหละนี่ เพราะมันเป็นโขดหิน น้ำยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะ ข้ามมานี้พี่น้อง มาพี้แล้ว เรือพ่อคำเพชรอยู่ ไป ครับ เรือที่ค้างไว้นี่แหละ อยู่เทิงโขง เพราะว่าพ่อคำเพชรเอาขึ้นยาเนาะ ยามันฮั่ว มันรั่ว ภาษาไทยเนาะ นะพี่น้อง หากะได้มื้อวานนี่ ยาวานนี่ ตากแดดไว้อีกจักมื้อสองมื้อพู้นแหละพี่น้อง จั่งสิเอาลง จั่งสิเอาลงน้ำเนาะ ให้มันแห้งๆ ก่อนพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันแห้งพี่น้อง ตากไว้อีก 2-3 มื้อพู้นล่ะ ให้มันแห้งๆ จั่งเอาลง มันจั่งดีเพิ่นว่า โบราณว่าเนาะ <laughs> ครับผม และเรือก็ได้ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่องพ่อคำเพชรด้วยดีตลอดมาเนาะ พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านหลายๆ ที่ทักทายคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ให้พ่อคำเพชรทุกคลิปเนาะที่ลงไป ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วยดีตลอดมาครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม